ดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้กับผม Pexproton Channel นี้ผมจะมาเตะบอลกันนะครับ ผมจะใช้บอลอันนี้นะครับในการเตะบอลแล้วเดี๋ยวเริ่มแรกผมจะ ผมจะเล่นและให้อาแปะผมมาแย่งบอลก่อนนะครับ และเราก็จะผมก็และผมก็จะเป็นโกด้วยนะครับ ผมสลับกับอาแปะก็เป็นโกถ้าผม ฉันถ้าผมยิงเข้าหนึ่งลูก ผมก็จะได้เล่นเป็น อาแปะผมก็จะได้เป็นโกไปต่อ แต่ถ้าอาแปะผมเซฟได้อะมันตำแหน่งก็จะสลับกันนะครับ พร้อมแล้วเราไปเริ่มลุยกันเลย เริ่มจากผมก่อนนะครับ สามสองหนึ่ง
อะไรอ่ะ
โอ้ย เดี๋ยวผมเป็นโกบ้างนะครับ ผมอยากทำท่าแบบนี้เหมือนตอน ใครก็ไม่ตอนใครก็ไม่รู้นะเขาเซฟ ให้ตอนเซฟลูกของบุฟฟอนแบบนี้ ง่ายดายนะครับ ผมก็เป็น กองหน้าอันดับหนึ่งอย่างบารมีเชส โกงบ้างนะครับ สามสองหนึ่งไม่ต้องสอง ให้มันไกลกว่านี้กว่า คุณทุกคนได้ยินไหมอันนั้นเสียงเครื่องบินนะ เดี๋ยวผมจะสาม สอง บอลไม่ตรงนะครับ สามสองหนึ่ง
อุ้ย
โอ้ ผมนี่มันเป็นโรนัลโดในชีวิตใน ผมเป็นโรนัลโดจูเนียร์นะครับ ผมเป็นโรนัลโดจูเนียร์จริงๆ มาผมจะเป็นกองหน้าต่อ ยังไม่เริ่มนะครับ ผม ผมจะให้มันไกลกว่านี้
นี่รองเท้าอะไรรองเท้าสตั๊ดเหรอ
ไม่ครับใส่รองเท้าเข้าไป
ที่ใส่ไปโรงเรียนป่ะ
ใส่ครับ โอ้ย อัจฉริยะ ผมนี่มันอัจฉริยะจริงๆ ยิงไปตรงกำแพงอ่ะแล้วมันก็เข้าไหลเข้าประตูไปเลย
พีท no
No go go
อุ้ยระวัง
เดี๋ยวผมจะยิงจากตรงนี้เลยผมไม่สนแล้ว
อุ้ย
โอ๊ะ
ระวังโดนกระจกแตกนะ มันแตกได้ปะเนี่ย
ไม่ได้ ไม่ได้ ทุกคน ผม ยิงไม่เข้านะเพราะฉะนั้นผมจะสลับเป็น อาแปะผมจะเป็นโกเองนะครับ ไปอาแปะ อันนี้คืออะไรก็ไม่รู้นะครับเดี๋ยวเราจะเอามาป้องกัน
มันคืออะไรมาจากไหนอ่ะ
ผมไม่รู้เลยครับ สามสองหนึ่ง เลี้ยงได้นะครับ
อุ้ยโอ้โหย ลูกยิง เปปเปอร์มินต์
นี่ผมเหมือนกีโมกุตัว มาในล่าจูเนียร์ สามสองหนึ่ง ผมเกือบได้แล้วนี่
แล้วบิดลายย่าใครนะ แล้วบิดลายย่าเฮ้ย
ไม่เกี่ยวนะครับ มันสูงเกินไปครับอันนี้มันหนึ่งเมตรแต่ผมสูงหนึ่งร้อยยี่สิบสี่เมตรยี่สิบสามแล้ว สามสองหนึ่ง
ใส่ก้อยโอ้ย นี่ยิงแบบลูกไซโคงเนี่ยลูก
โอ้โหคือผมคือมันเบามากแต่ผมแบบ
เออทำไมอ่ะ
กะจังหวะไม่ทันนะครับ โอ้ สามสองหนึ่งไป ยังได้นะ
ไปแล้วโอ้โหย
แต่ผมเป็นบ้าง
เบาๆแต่ว่าลูกมันลูกมันปั่นนะครับทำยาก
ผมจะเป็น super save เลยผมจะเป็น super super goal เลย ผมอ่ะไม่ใช่ goalkeeper แต่ผมเป็นกองหน้าอย่างบัตมินเชสโก้ไงล่ะ
อะไร
สามสอง
อุ้ยอุ้ย
โอ้ ย ผมเกือบได้แล้วครับ โอ้
แล้วบิดลายยากเซฟได้ อุ้ยอุ้ย
อะไรอ่ะ
ไม่มันจะหักไหมเนี่ย
ทุกคนมาบ้านผมจะหักแล้ว งอแล้ว
ยิงไซก้อย อุ้ย
อันนี้คือมันเปล่าจริงๆ
อุ้ยระวัง
เอ้ยโดนเกือบโดนกล้อง ผมจะยิงให้มันไกลกว่านี้ให้ถึงหน้ากล้องแถมบอลถึงบอลมันจะไม่เห็น แต่ว่าผมก็จะยิงให้สุดแรง สาม โอ้
อุ้ย
ย กือบได้แล้วนี่ผมแบบผมยิงไม่ค่อยๆเข้าเลยอ่ะ
super save ยัง แล้ววิลายา
อันนี้คือดาวิดอะไรยากจริงๆ
อะไรยกประตูหนีได้ไงอ่ะ
<laughs> ประตูยก
อุ้ย
นี่ผมเป็น super save แล้วอะ ทุกคนผมคือ super save เลย นะครับ
เกิดอะไรขึ้นอ่ะแบตจะหมดเหรอ
ทุกคนผมซื้อ super save เลยนะ ผมจะมาต่อกัน อุ้ย อุ้ย เกือบไปแล้ว ผมจะเซฟแบบนี้ให้ดู นี่ที่เขาเซฟให้กับบุฟฟอนนะครับ
ระวังมันเปื้อนหรือเปล่าน่ะ
ไม่เปื้อนครับ
อุ้ย
ง่ายได้
อุ้ยระวัง อะไรนะไอ้หนู
เฮ้ยหนูเหรอ
ได้ไหม
เดี๋ยวผมจะมายิงกันบ้างครับ จ้า นี่มันใกล้เกินไป เราไกลกว่านี้ดีกว่า สาม ง่ายได้
ออกเข้ามา
มา ทุกคนเครื่องบินลำที่สองมาแล้วคือแถวบ้านคือที่บ้านผมชอบมีไอเขาเรียกว่าอะไรนะไอเครื่องบินอะมาวนเวียนอยู่ใน เสียงดัง มากเลย ตาใครเป็นใครนะครับ ตา
อาแปะยิง
โอเคตาแบบผมยิงนะครับ อาแปะยิงได้เลย ผมจะเป็น super save ของบุฟฟอน แต่ความฝันของผมคืออยากเข้าทีมอาร์เซนอล สามสองหนึ่งไปเริ่ม
ไปแล้วโอ้โห ทุ่มเทนะครับลูกมัน มันไม่เปื้อนหรอลูก มันมันเดี๋ยว
เดี๋ยวผมเหมือนเล่นในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอะครับ
ผม โปโปกี่บอกให้เบาอ่ะ
ไอคิมผมบอกให้ผมเบานะเพราะผมเตะบอลแรงเกินไป <laughs> ผมจะยิงแบบ
อุ้ย โอ้ย
ผม เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนกฎใหม่ผมถ้าผมเตะแล้วโกเซฟแล้วมันออกผมจะได้เตะลูก corner นะครับ อธิบายก่อนว่าลูก corner มันคือลูกเตะมุมนะครับ
นั่นน่ะ
เดี๋ยวผมจะเตะกันเลย ซึ่งลูกเตะมุมผมก็ไม่ค่อยมีหรอก แล้วผมก็จะ
พื้นที่ไม่มีหนู
ผมก็จะเตะตรงนี้นะครับ คุณเป็นโกสิครับ
อะไรอ่ะ corner อะไรมันแคบแบบนี้นะ
corner ซุปเปอร์จากของหนึ่ง
โอ้ โห สู้
สู้ เดี๋ยว ผมอันนี้คือ อี พี หนึ่งของผมนะครับเดี๋ยวผมจะมีต่อ อี พี สอง อี พี สาม อี พี สี่ ไปถึง อี พี ร้อยเลยครับ
โอเค
งั้นเดี๋ยวเราจะมาต่อกันเลย คลิปนี้จะมีเวลา จะกำจัดที่ผมกำจัดนะครับคือยี่สิบนาทีนะครับ อีกสิบนาทีเราจะได้ เราจะไป
ไปเพิ่ม
จบคลิปกันแล้วนะครับ งั้นเดี๋ยวให้ ตาใครนะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะเป็นโกครับเดี๋ยวเอาไปผมจะเป็นโกเอง ซึ่งมันซุปเปอร์ง่ายเลย สามสอง อี ผมปั่นไซก้อยอ่ะ คือมันไม่ค่อยเข้าเลยเวลาผมทำท่ายากๆ เดี๋ยว อี พี หน้าเราจะมาเล่นโกสองโกเลยนะคะและเล่นแบบยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก
โชว์ดอกบอลก่อนนะ โชว์เบสิกกัน
ว่าแต่ผมเป็น เป็นเป็นเป็น เป็นคิงซาตันฮิบราฮิโมวิชหรือเปล่า สามสองหนึ่ง
เฮ้ย เจ็บเปล่า
ไม่เจ็บ ทำไมง่ายมากเลย คือ อาแบบผมน่าจะอ่อนให้นะครับเพราะว่า เวลาผมเล่นกับอาแปะจริงๆอ่ะเวลานอกอาแปะผมก็ เก่งอยู่พอสมควรเลยนะเดี๋ยวเราจะมาเตะกันเลยสามสองหนึ่ง โอ้
ปีดฝามั้ง
มาเลยครับ ผมหันหลังเซฟก็ได้ครับ
อะไรอ่ะ
สามสองหนึ่ง
อุ้ย
ผมเกือบได้แล้ว คือผมเซฟได้ทุกที่ทุกเวลาจริงๆผมจะเอาเวลา ผมจะเอาสิ่งที่ใกล้ที่สุดแหละที่ผมเคย บอลที่ใกล้ระยะใกล้สุดเร็ว ใกล้มากเลยไม่ ไกลออกมานิดนึงเพราะมันใกล้มาก
ใกล้เปล่า
เดี๋ยวคุณดูจะไม่เห็นบอลนะผมกลัว อุ้ย ยิงซ้ำได้โอ้
ว้า
อา ช่วย คือมันบ้ามากจริงๆอะ เดี๋ยวเราจะไปนี่กันต่อเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาถ่ายคลิปกันต่อ ไป let's go ใครเป็นโกครับ
อ่ะป๊อปไปโอยิงเข้านะ
โอเคเดี๋ยวผมจะเป็นโกต่อไปนะครับ สามสองหนึ่ง
อุ้ยอุ้ย
โอ้ย ยิงซ้ำได้ ยิงซ้ำได้ครับ
น้องมด เรียกมาไหนหนู อุ้ย
โอ้ย ยิงซ้ำได้ยังไม่มีโกเซฟยัง
อะไรวะเนี่ย
ก่อนจะเซฟไม่ได้ได้นะ โอ้โห ผมต้องเป็นโก
ถูกวิธีการบอลลงครับ
มา สามสองหนึ่งไป ง่ายได้ครับถ้าคุณไม่เตะเข้าประตูแล้วมันจะเข้าได้ไง คุณเตะออกไปไหนอะคะ
นั่นน่ะ
สามสองหนึ่ง
อุ้ย
เอ้ยเสียงมุมสาวเข้าประตูไปอย่างสวยงาม
อุ้ย
ทุกคนโกเลียนเลยครับ คนผมเตะจำได้ปะ โกมันเลื่อนเลยอ่ะ ผมจะได้ยิงต่อ ผมยิงระยะไกลนะ แต่มันเข้าอ่ะ แถมเป็นท่าที่สวยด้วย
แป๊บนึงนะ
ผม แป๊บ จะมายิงกันเลย สามสองหนึ่ง
อุ้ย
โอ้ จริงแล้วมันเข้า โอ้ย ผมจะได้เป็นสไตรเกอร์ต่อแล้ว ผมจะได้ไม่ต้อง เป็นการตั้งรับ สามสอง
ยี่สิบทียังพี่จีเขารออยู่เปล่า อี พีนี้ก็ใกล้จบแล้วมั้ง
คนนะครับ สาม สอง หนึ่ง เริ่มได้ อาแปะ ยิงให้แรงๆรอบนี้
อุ้ยโดนเจ็บป่ะไอ้หนู
ไม่เป็นครับ
โดนอะไรอ่ะ
ไม่เจ็บครับ คือ โอ้โห
ขอโทษ sorry I'm sorry
ไม่ เป็นไรครับไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ
I'm sorry
สามสองหนึ่ง
อุ้ย
ผมได้ลูก corner ครับผมได้ลูก corner เอาแบบเอามาผมจะยิงลูก corner สามสองหนึ่ง
ไปไหนหนู ว้าวยิงไม่เข้าโอ้โห เลยได้เว้ย เฮ้ยระวังดู
เดี๋ยวผมจะเป็นโกบ้างครับ
โอ้โหการหลบเข้ามาดูบีสิของ
อะไรจริงๆผมไม่ได้แย่งบอลคุณซะหน่อย แค่ท้าทายระบบ
นั่นเลย
สามสองหนึ่ง
โอ้โหเข้าแล้วโอ้โห ถ้ายิงของถ้าถ้าดีใจครับเนี่ย
ซอนฮงมินซอนฮงมินเหรอ
นั่นไง
ซอนฮงมินแต่เขาย้ายไปลอสแอนเจลิสแล้วนะ เอฟซี
เพื่อนมา
เขาย้ายไปลอสแอนเจลิส เอฟ ซี แล้วนะ เขาไม่ได้อยู่สเปอร์แล้วนะ เดี๋ยวผมจะมายิงนะซึ่งลูกนี้จะเป็นลูก สองลูกสุดท้าย เพราะว่าเราเหลือแค่ไม่กี่นาทีแล้ว
ก่อนที่
เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะไปยิงกันเลย สามสอง อ้อ
อะไรฮะ เบาๆละ
งั้น ผมจะยิงอีกสองลูกสุดท้ายแล้วนะครับ ก่อนที่เราจะไปปิด จบคลิปกันครับ ผมไม่โกแล้ว สามเฮ้ยโก
กลัวอะไรวะ
สาม
โอ้เอ้าเฮ้ย โอ้โห
โอ้ในในรอบสุดท้ายนี้อาจจะไม่ได้เห็นอาแปะผมลงเล่นนะครับ เฮ้ย ความหวังหมู่บ้านแล้ว สามสองหนึ่ง
โอ้โหยิงไปไหนไม่รู้แม่เอ้า โอ้โห
เอ อเออ สุด เดี๋ยวผมจะไปต่ออีกสองลูกกันนะคะเพราะว่าผมเห็นว่าเวลามันยังไม่เหลือยังเหลืออยู่นิดนึง
อะไรวะ
สามสองหนึ่ง
อุ้ยเซฟได้อุ้ย
ผมได้ลูก corner
อุ้ยเซฟลูกแบบ
ผมได้ลูก corner ครับ
ยุงกัดเหรอ
มันเป็น เวียผ้าสึก
ไม่เข้า
เป็นไปไม่ได้ เป็นไปไม่ได้ ตาแบบผมยิงนะครับ
โชว์ดอกบอลก่อน
เอาแผงผมเทพ สาม สอง หนึ่ง
โอ้โห
โอ้โห
เหนื่อยแล้วเนี่ย
ทุกคน ก็จบกันไปแล้วผม Pexproton Channel ที่จะมาเล่นบอลให้ทุกคนฟัง พบกันใหม่ อี พี หน้าและเดี๋ยวผมจะมาเล่นทั้งสอง ทีมและอัพป้าผมกับ กับอากิมผมอาจจะมาเล่นด้วยนะครับเจอกัน อี พี หน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ